สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Som Godgirl นะคะ วันนี้เรามาพบกันใน Pick a Card การพบเจอกันของเนื้อคู่นะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ นี่คือเรื่องราวของคุณและเนื้อคู่ของคุณนั่นเองค่ะ โดยวันนี้จะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 4 ใบนะคะ ก็คือ 1 The World 2 Four of Wands 3 Eight of Cups 4 The Lover นะคะ ให้ทุกคนเลือกไพ่ใบที่ดึงดูดมากที่สุดและไปฟังคำทำนายกันค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 1 ก็คือ The World นะคะไพ่ใบแรกที่คุณได้นะ Eight of Rose นะคะ Three of Fruits นะ Three of Rose แล้วก็ Queen of Mirror นะคะ เป็นไพ่สำหรับดอกกุหลาบนะที่เกี่ยวกับความรักนั่นเองนะคะ สิ่งที่ขึ้นมานะชัดเจนมากเลยนะคะ กระรอกน้อยถลาลมมาแต่ไกลพร้อมหัวใจดวงหนึ่งนะคะไพ่ใบที่2จะมีการได้พบปะกันอีกครั้ง แล้วก็ มีการพูดคุยทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะไพ่ใบที่3เป็นรูปเครื่องบินนะ มีการเดินทางมีระยะทางต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศนะคะ หรือว่ามีระยะห่างทางไกลนะ แล้วก็ไพ่ใบที่4นะคะ มีคนกำลังจะก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ไพ่ชัดเจนมากเลยว่าคนคนนี้นะเป็นคนที่คุณ เจอแล้วนะคะ หรือว่ารู้จักกันอยู่แล้วนะสำหรับการพบเจอกันของเนื้อคู่นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะอยู่ทางไกลแล้วก็ มีเรื่องไม่เข้าใจกันหรือว่ายังไม่ได้พูดคุยนะคะ ยังไม่ได้เคลียร์ใจกันนั่นเองนะ ก็เลยยังไม่ได้ลงเอยเป็นความรักนะคะ เขาคนนี้เป็นคนต่างชาติได้นะคะ หรือว่าคนที่อยู่ทางไกลแล้วก็ ไม่สามารถที่จะพบเจอตัวจริงกันได้นะ แต่ว่า ในไพ่บอกว่าเขาจะมีการเดินทางมาหาคุณนะคะ เพื่อมาพบกับคุณนะคะ มาพูดคุยกับคุณมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ก็จะเข้ามาเจอกันกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ เมื่อคุณมาพบคลิปนี้นั่นเองนะสำหรับเนื้อคู่ของคนคนนี้นะคะ เป็นเนื้อคู่ที่ ผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมานะ บอกแบบนี้นะคะ บอกว่ามีความผูกพันกันมาก่อน แล้วก็เคยเป็นคนที่รู้จักกันมาก่อนนะคะ ถ้าหากคุณรู้จักกับเขานะคะ แสดงว่ารู้จักแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้คบนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ อาจจะแบบไม่มีคนที่รู้จักมาก่อนนะ หรือว่าอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นคนที่รู้จักและมีความผูกพันกันในอดีตชาติได้นะ แล้วก็วนกลับมาเจอกันในปัจจุบันชาตินี้นะคะ แต่ว่าเรื่องราวความรักของคุณและเนื้อคู่การพบเจอกันนะคะ จะมีอุปสรรคเข้ามา ให้ได้ทดสอบนะคะ ว่าคุณกับเขาคือรักแท้ของกันและกันไหมนะคะ ซึ่งเนื้อคู่คนนี้กับคุณนะคะ อาจจะถูกแยกห่างทางไกลกันนะคะ อาจจะมีระยะทางเข้ามาขวางกั้น แล้วก็ทำให้คุณและเขา แยกห่างกันไปนะคะ ไม่ได้พบเจอกันง่ายๆ เพราะว่า นี่เป็นบททดสอบของรักแท้นะคะ เป็นบททดสอบที่จะเข้ามาทำให้คุณและเขารู้สึกถึงความรักเพื่อที่จะเป็น The World ในสักวันหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาลงเอยกัน แล้วก็มาสร้างครอบครัวมาแต่งงานกันนะคะ มาเป็นคู่ชีวิตกันนั่นเองนะ เดี๋ยวเขาคนนี้นะคะจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วก็ ตัดสินใจนะคะ เดินทางมาหาคุณเดินทางมา ไม่ได้เดินทางมาแบบธรรมดานะคะ แต่ว่าเดินทางมาพร้อมกับความรักแล้วก็หัวใจดวงน้อยๆนะคะ ดูกระรอกตัวน้อยๆก็น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ ทุกคนถลาลมมานะคะ แต่ว่า อาจจะมีคนบางคนนะคะที่บางคู่นะคะที่มีประเด็นกันหรือว่ามีเรื่องไม่เข้าใจกันตรงนี้ก็ จะต้องมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ หรือว่าถ้าคู่ไหนที่ไม่ได้มีประเด็นกันก็จะมีการ มาพบปะมาเจอหน้านะคะ แล้วก็ได้สานสัมพันธ์กันนะ ซึ่งความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ อาจจะมีการไปไปมามาในช่วงแรกนะคะ ก็จะมีการที่เขามาหาคุณแล้วก็กลับไปนะคะ แล้วก็กลับมาหาคุณอีกแล้วก็กลับไปนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางความรักที่มีระยะทาง แต่ว่าคุณและเขานะคะ ต่างก็มีความเชื่อใจกัน แล้วก็สามารถที่จะพัฒนากันได้อย่างน่าประหลาดเลยนะ บางครั้งคุณอาจจะเจอใครใน ที่ของคุณ หรือว่าเขาอาจจะเจอใครในที่ของเขา แต่ก็ไม่สามารถพัฒนาเป็นความรักได้นะคะ จนในวันหนึ่งมาเจอความสัมพันธ์ที่มีระยะทางก็ไม่แน่ใจว่าจะพัฒนาได้ไหม แต่ความสัมพันธ์นี้นะคะ กลับพัฒนาได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ กลับพัฒนาได้ดี กลับพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างที่ ไม่เคยเป็นมาก่อน เพราะว่าเขาและคุณนะคะ มีความผูกพันกันมาก่อนนั่นเองนะ แล้วก็ความรักนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่ฟ้าลิขิตให้คุณและเขามาเจอกันแล้วนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่ 2 ก็คือ Four of Wands นะคะไพ่ที่คุณได้มี Three of Swords The Moon Nine of Wands และ Eight of Pentacles ค่ะไพ่สำรับนี้นะคะเป็นสำหรับญี่ปุ่นมุ้งมิ้งนะคะอนิเมะคาวาอินะทุกคนที่ใช้มาเปิดให้กับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 2 นั่นเองนะคะ คนคนนี้นะคะที่เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณการพบเจอกันของเนื้อคู่นะ เขานะคะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือว่าเป็นคนที่อายุไม่แตกต่างกับคุณมากนะคะ ดูคุณจะมี อายุมากกว่าเขาหรือว่ามีวุฒิภาวะมากกว่าเขา หรือว่าการเติบโตที่ มากกว่าเขานั่นเองนะคะ แต่เขาคนนี้กลับเข้ามาละลายใจคุณอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะ เพราะว่า คุณเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่าคุณจะมาเจอเขานะคะ แล้วเขาก็จะเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะว่าในชีวิตคุณเองก็มองหาความรักที่อยู่ในอายุรุ่นเดียวกับคุณหรือว่าอายุมากกว่านั่นเองนะคะ ซึ่งคุณก็ไม่คิดไม่ฝันว่าคุณจะรักเด็กหรือว่าจะคบกับเด็กนะคะ ซึ่งคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ฝันถึงคุณคิดถึงคุณนะคะ แล้วก็มีสเปคเป็นคุณ แต่ว่า ตอนแรกเขาอาจจะเงียบนะคะ เขาอาจจะไม่ได้พูดคุยอะไรกับคุณ เพราะว่าเขาไม่กล้าคุยด้วยนะคะ เขามองว่า คุณดุนะคะในบางที หรือว่าคุณอาจจะเป็นพี่สาว เขาก็มีความเกรงใจคุณนะคะ ก็ไม่กล้าเข้าหากลัวคุณปฏิเสธเขานะคะ คือเขาอาจจะเคยแบบว่ามองคุณ หรือว่าอาจจะเคยทัก แต่เขาก็แบบ รู้สึกว่าคุณจะเปิดใจให้เขาไหม เขาก็ไม่ค่อยกล้านะคะ แบบว่าเขินๆในความสัมพันธ์นี้นะ ซึ่งคนคนนี้นะคะไพ่ Nine of Wands นะ เป็นคนที่เพื่อนของคุณนะคะ หรือว่าคนที่รู้จักคุณแนะนำมา หรือว่าคุณอาจจะเห็นเขานะคะ ผ่านเพื่อนของคุณ หรือว่าผ่านสังคมเพื่อนคุณ หรือว่าทางโซเชียลมีเดียของเพื่อนคุณนะคะ ซึ่งเพื่อนคุณก็จะเป็นประมาณพ่อสื่อแม่สื่อนะคะ ที่ทำให้คุณกับเขามาเจอกันนะ ซึ่ง ตัวคุณเองนะคะ หรือว่าเขาคนนี้ก็อาจจะไม่ ค่อยเปิดใจในเรื่องของความรักนะคะ หรือว่าถ้าใครเข้ามาแบบไม่รู้จัก ก็อาจจะไม่เปิดใจนะคะ แต่บังเอิญว่าเขาคนนี้และคุณนะคะ มีคนที่รู้จักกันนะ เป็นพ่อสื่อแม่สื่อ ชักนำให้มาเจอกันนะคะ Eight of Pentacles นะ เขาคนนี้กับคุณนะคะ ถ้าได้คบกันก็ จะช่วยกันนะคะ สร้างฐานะสร้างครอบครัวนะคะ เรียกว่าเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคก็ได้นะคะ หรือว่าคนที่เข้ามาแล้วจะเกื้อกูลกันนะคะ ให้มีความมั่งคั่งร่ำรวยมากยิ่งขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าคุณและเขานะคะ เป็นคู่ที่เข้ามาสนับสนุนเกื้อหนุนกันนะคะ คุณจะมีโชคจากคนอายุน้อยกว่า หรือคนอายุน้อยกว่านะคะ ให้โชคในเรื่องของความรัก แล้วก็ให้โชคในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ จะเข้ามา ช่วยเหลือ support คุณได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย ซึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณจริงนะคะ แต่ว่าเขานะคะมีการต่อสู้ชีวิต มีการที่เขาดิ้นรน มีการที่เขาต้องเผชิญโลกภายนอกนะคะ ด้วยตัวของเขาเองเขาก็เลยเติบโตแล้วก็พัฒนาตัวเอง บางคนก็อาจจะมีนิสัยที่โตกว่าอายุนะคะ ถึงแม้ว่าอายุเขาจะน้อยกว่าคุณ หรือว่าอายุจะยังน้อยอยู่ แต่เขามีความที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีความที่เขานะคะ แข็งแกร่งอดทนนะคะ แล้วก็สร้างฐานะมาด้วยตัวเองนะ บางทีเขาอาจจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้ว แล้วก็เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เวลาที่เป็นช่วงเวลาทองนะคะ เวลาที่คุณและเขาจะได้พัฒนากันนั่นเอง ซึ่งที่ผ่านมาคุณและเขาก็อาจจะแบบว่าแวบๆอยู่ในชีวิตของกันนะคะ เคยเห็นกันผ่านๆนะ แต่ว่าไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ เพราะว่ามีเรื่องราวของการใช้ชีวิตที่ต่างคนต่างก็ต้องใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ หรือว่าไปสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะได้มาเจอกันนั่นเองนะคะ และในวันที่ประสบความสำเร็จหรือวันที่มั่งมีแล้ว เขาและคุณจะได้มาพัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะ ซึ่งคนคนนี้นะคะ คุณก็แอบมองเขาผ่านทางเพื่อน เขาก็แอบมองคุณผ่านทางเพื่อนนะคะ หรือเพื่อนก็แนะนำให้รู้จักกับคนคนนี้นะ เป็นการพบเจอกันของคุณและเนื้อคู่นะคะ ก็จะมีพ่อสื่อแม่สื่อมีคิวปิดนะ ที่เป็นตัวกลางในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็เชื่อมให้คุณและเขาได้รู้จักกันนะคะ ได้พบเจอกันนะ ซึ่งความรักครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นไปอย่างโรแมนติกนะคะ แล้วก็หวานมากๆเลยนะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 3 ก็คือ Eight of Cups นะคะ ไพ่ที่คุณได้มี Healing Heart Keys on a Ring นะคะ Talking แล้วก็ Passion นะ คนคนนี้เป็นคนที่เข้ามาในช่วงเวลาที่คุณผิดหวังเสียใจท้อแท้นะคะ แล้วก็มีความสิ้นหวังเกิดขึ้น คุณอาจจะกำลังฮีลใจตัวเองจากความรักครั้งเก่า หรือว่าการผิดหวังในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการงานหรือว่าชีวิตของคุณนะคะ มีเรื่องที่ผิดหวังและทำให้คุณล้มเหลวเกิดขึ้นนะคะ มีการที่ทำให้คุณล้มลงนะคะ ทำให้คุณรู้สึกเสียใจและรู้สึกว่าชีวิตค่อนข้างที่จะพังเลยทีเดียว ความรู้สึกก็แหลกสลายนะคะ มีการที่ถูกทำร้ายให้เสียใจนะ คนคนนี้นะคะ เขามีกุญแจหัวใจของคุณที่จะมาไขหัวใจของคุณถึงแม้ว่าคุณจะไม่เปิดรับใครก็ตามนะ แต่กุญแจเขาเยอะนะคะ บอกเลยนะ สำหรับคนคนนี้นะ คุณและเขาจะได้พูดคุยกันหรือว่าสื่อสารกัน คุณและเขานะคะ มี passion ในความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือว่าถ้าหากคุณหรือเขานะ ไม่อยากที่จะมีความรักอีกแล้วนะคะ ความรักก็เป็นไปในทางที่ไม่ค่อยดี แล้วอยากจะปิดตัวปิดใจนะคะ ไม่อยากที่จะเปิดใจให้ใครอีกนะ แต่พอได้คุยกับเขานะคะ หรือว่าเขาได้คุยกับคุณนะ เขาก็ต่างฝ่ายต่างก็มี passion ขึ้นมาเหมือนจุดไฟรักขึ้นมาอีกครั้งนะคะ แล้วก็ รู้สึกอยากที่จะมีความรักขึ้นมาอีกครั้งทั้งเขาและคุณเปิดใจนะคะ เพราะว่าในไพ่ชุดนี้มีหัวใจขึ้นมา2ดวงนะคะ เขาและคุณเปิดใจให้กัน แล้วก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้เป็นความรักขึ้นมานะ Eight of Cups นะคะ จากหัวใจ2ดวงจะรวมกันเป็นหัวใจดวงเดียวนะคะ ของคุณและเขานะที่จะมารวมตัวกันให้ความรักครั้งนี้เป็นหนึ่งเดียวเป็นใจเดียวนะคะ เป็นใจดวงเดียวเท่านั้นนะคะที่ เพียงกันและกันนะ ซึ่งในความรักนี้นะคะ คุณอาจจะต้องผ่านเรื่องราวของความเสียใจหรือเขานะคะ อาจจะต้องผ่านเรื่องราวของความเสียใจ แล้วก็มีการฮีลลิ่งใจเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามในตอนนั้นคุณค่อนข้างที่จะเฟลนะคะ แล้วก็หันหลังให้กับการใช้ชีวิตพอสมควรเลย คุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตน่าเบื่อท้อแท้นะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตไปวันๆนะคะ ใช้ชีวิตไปแบบนั้นถึงแม้ว่า ในชีวิตของคุณนะคะจะ ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปหรือว่ารอบข้างคุณก็ยังใช้ชีวิตตามเดิม แต่คุณรู้สึกว่าโลกนี้ค่อนข้างเป็นสีเทานะคะ แล้วก็ไม่มีความสุขเลยนะ บางครั้งคนรอบข้างของคุณก็เป็นคนที่ดีนะคะ เป็นคนที่นิสัยดีแล้วก็ช่วยเหลือคุณ แต่คุณรู้สึกว่า คุณไม่ถูกเติมเต็มนะคะ จากการที่มีคนรอบข้างหรือมีใครมาทำดีกับคุณ คุณรู้สึกไม่เติมเต็ม แล้วคุณก็รู้สึกว่า หัวใจของคุณนะคะ ยังมีที่ว่างแต่ไม่รู้ว่าใครจะมาไขนะคะ เพราะความรักที่ผ่านมาคุณก็ ผิดหวังมามากมายนะคะ เขาเองก็อาจจะเคยเป็นคนที่ผิดหวังมาก่อน ทำให้ ไม่อยากที่จะเปิดใจมีความรักนะคะ เหมือนในตอนแรกๆกับคุณและเขาก็ ลองคุยกันไปแบบนั้นนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนที่แบบทักๆกัน หรืออาจที่จะเข้ามาแบบทักทายกันเฉยๆนะคะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะมีความรัก แต่พอได้คุยกันแล้วนะคะ กลับกลายเป็นความรักเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่เดินหน้าอย่างรวดเร็วด้วย ถ้าในอดีตคุณอาจจะเคยผ่าน เรื่องราวของความรักนะคะ ที่คบกันหลายปีนะคะ หรือว่าคุยกันมานานแล้ว แต่ในที่สุดก็ไปต่อไม่ได้นะคะ ช่วงเวลาที่แบบเนิ่นนานนั้นคุณก็รู้สึกเศร้าเสียใจนะคะ ที่ได้ ใช้ไปแต่ความรักไม่สามารถไปต่อได้แต่กับเขาคนนี้นะคะ คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณนะ ความรักจะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ รวดเร็วแบบ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าจะพัฒนาได้เร็วขนาดนี้ บางคนก็ เจอกันแป๊บเดียวนะคะ ไม่กี่วันไม่กี่เดือนก็คบกันแล้วนะ นอกจากนี้คุณและเขานะคะ ก็ยังมีความคิดนิสัยนะคะ แล้วก็ความชอบที่สามารถไปด้วยกันได้ สามารถที่จะพัฒนากันได้ แล้วก็เป็นความรักความชอบที่ตรงกันนะคะ เป็นอะไรที่ตรงกันและค่อนข้างที่จะจริงใจนะคะ มีความจริงใจให้กัน แล้วก็ช่วยเหลือกันไปในทางที่ดีด้วย และเขาคนนี้ก็เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะช่วยเหลือคุณได้ แล้วก็เอาใจใส่คุณรัก แล้วก็จริงใจต่อคุณมากกว่าทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่ 4 ก็คือ The Lovers นะคะ The Lovers ไพ่ที่ใช้เปิดให้กับคุณในวันนี้นะ เป็นไพ่ อีโมจินะคะ ก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับนะคะ คำน่ารักนะคะ อีโมจิที่เราสามารถอ่านได้นะว่า จะสื่อเรื่องราวออกมายังไงนะคะ โดยไพ่ใบแรกเป็น คล้ายๆกับสัญลักษณ์ของ หนังนะคะ แล้วก็ ภาพยนตร์นะทุกคน ไพ่ใบที่ 2 มียูนิคอร์นนะคะ แล้วก็อีโมจิวิบวับกับ ใบไม้นะ ไพ่ใบที่ 3 นะคะ เป็นน้องผีขี้เล่นนะคะ แล้วก็ดวงตานะ ไพ่ใบที่ 4 นะคะ เป็นการวาดรูปคนนะคะ วาดรูปหรือการจินตนาการนั่นเองนะ The Lovers นะคะ การพบเจอกันของเนื้อคู่ของคุณนะคะ คนคนนี้นะคะหนึ่งเลยนะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือว่าเป็นสตาร์ เป็นดวงดาว เป็นคนที่โดดเด่นนะคะ หรือเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะ ทำให้มีคนรักและสนใจเขามากนะคะ ไพ่ชัดเจนมากเลยนะ ว่าเขาค่อนข้างรูปร่างหน้าตาดีนะคะ บางคนมีชื่อเสียงด้วยนะ แล้วก็อาจจะเป็นคนดังด้วยก็ได้นะคะ และเขาคนนี้นะคะยังมีความที่คุณไม่คาดคิดว่าเขาจะมารักมาชอบมาสนใจมาเป็นเนื้อคู่คุณมาเป็นแฟนคุณนะคะ เพราะว่าคุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันที่คุณก็ไม่คิดว่าเขาจะมาชอบคุณหรอ หรือว่าคุณจะไปชอบเขาได้อะไรทำนองนี้นะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนมีแสงในตัวนะคะ แต่เขาแอบส่องแอบมองแอบชอบคุณนะ ถึงแม้ว่าภายนอกเขานะคะจะแสดงออกตรงกันข้าม หรือว่าจะไม่ได้แสดงออกว่าฉันชอบเธอนะ หรือมาจีบๆอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะค่อนข้างนิ่งนะคะ แล้วก็แสดงออกตรงกันข้ามนะคะ มาดนิ่งนะ บางทีทำหยิ่งๆใส่คุณด้วยนะคะ แต่ลึกๆและแอบจินตนาการวาดฝันถึงคุณนะคะ ไม่บอกนะคะ ไม่พูดความรู้สึกจริงๆนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าถึงเวลาที่เขานะคะจะต้องเข้ามาแล้วนะ ถึงเวลาที่เขาจะต้องแสดงออกแล้วนะคะ เขาจะหวานมากๆเลยนะ แล้วก็เป็นเหมือนคนละคนกับคนที่หยิ่งใส่คุณนะคะ เป็น The Lovers เลยนะคะ ก็จะเข้ามาแสดง ความรักความอ่อนโยนให้คุณนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างนะคะที่จะชอบและเข้าข้างใครในตัวคุณ แต่เขาไม่พูดนั่นเองนะ ซึ่งคุณก็คิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบคุณนะคะ เพราะเขาไม่ได้แสดงออก แล้วก็คนรอบข้างของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะดูดี แล้วก็บางคนมีฐานะด้วย บางคนก็แต่งตัวเก่งนะคะ บางคนก็สวย ทำให้คุณรู้สึกว่า เขาไม่ได้มาชอบคุณหรอก เขาก็ต้องชอบใครที่อยู่ในสังคมของเขา หรือว่าใครก็ตามที่แบบดูดีมีเสน่ห์สวยมีออร่านะคะ แล้วก็แต่งตัวดูดีนะคะ ก็จะไม่ได้มาชอบ แบบคุณ หรือว่าอาจจะอยู่ไกลกันไกลเกินเอื้อมอะไรแบบนี้ทำให้คุณไม่กล้าคิด ไม่กล้าหวังนะคะ แต่อะไรบางอย่างนะทำให้เขารู้สึกชอบคุณนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้ต้องการคนที่เลิศหรูหรือว่าคนที่สวยมากมีเสน่ห์มากหรือว่าร่ำรวยนะ เพราะว่าเขาต้องการความรักนะคะที่จริงใจนะ ซึ่งในชีวิตเขาอาจจะเจอคนที่ โกหกหลอกลวง หรือว่าบางคนก็ดูดีแค่ภายนอกนะคะ แต่พอคบจริงๆแล้วกลับเป็นอีกแบบหนึ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อน ทำให้เขารู้สึกเฟลแล้วก็เสียใจนะคะ รู้สึกว่าแบบอยากจะเจอใครสักคนที่จริงใจแล้วก็รักเขามากจริงๆ เพราะว่าสิ่งภายนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเงินทองหรือว่าเสื้อผ้านะคะ หรือว่าอะไรก็ตามที่แบบเป็น สิ่งที่อยู่ภายนอกนะ เขามีครบหมดแล้วนะคะ เขาไม่ได้ต้องการนะ เขาต้องการความรักที่จริงใจนะคะ ความรักที่สามารถไปด้วยกันได้ แล้วก็พัฒนาไปในทางที่ดีด้วย เขาก็ค่อนข้างที่จะแบบ เลือกคุณนะคะ แล้วก็มองว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เป็นคนที่ ดูแบบอาจจะไม่ได้เลิศหรูอะไรมาก แต่คุณมีความจริงใจให้เขานะคะ มีความรักที่แท้จริงให้เขานะคะ ซึ่งเขาได้ทดสอบคุณด้วยวิธีต่างๆนะคะ อย่างเช่นการนิ่งการหยิ่งใส่คุณก็เป็นการทดสอบอย่างหนึ่งที่เขาจะดูว่า คุณจะยังรักยังแคร์เขาไหมนะคะ จะยังต้องการเขาไหม ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่น่ารักกับคุณนะคะ ก็คนคนนี้เขาก็จะค่อนข้างที่จะมีมาดนิดนึงนะคะ มีลีลานิดนึง แต่ว่าถ้าถึงเวลาที่เขามาแล้วนะ คุณจะปฏิเสธเขาไม่ได้เลย